สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้าน และคุณผู้ชมในห้องส่งทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับรายการ และดิฉันตูนกันเชียงค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพ่อมดแม่มดเวทมนต์คาถากันบ้างไหมคะ ฟังดูเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมากเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะ ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์ดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มาเปลี่ยนกระแสโลกด้วยความเป็นโลกแฟนตาซีและเวทมนต์คาถา แต่รู้ไหมคะว่าก่อนหนังแฮร์รี่พอตเตอร์จะออกมาฉายนั้น ความคิดเรื่องพ่อมดแม่มดของคนในยุคกลางเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากคนในยุคปัจจุบันมากเลยทีเดียวค่ะ คือคนในยุคกลางไม่ได้รู้สึกว่าการที่มีเวทมนต์คาถาจากการเป็นพ่อมดแม่มดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าวิเศษหรือน่าเคารพบูชานับถืออะไรมากนักนะคะ ตรงกันข้ามเรียกได้ว่าคนค่อนข้างหวาดกลัวกันเลยทีเดียวค่ะ จนมีกิจกรรมหนึ่งเกิดขึ้นมา นั่นก็คือการล่าแม่มดนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นยุคมืดกันเลยล่ะค่ะ เหตุการณ์ล่าแม่มดจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายและรุนแรง เป็นอันดับต้นๆของประวัติศาสตร์โลกกันเลยทีเดียวค่ะ และสิ่งนี้ก็คือประเด็นที่ฉันอยากจะนำเสนอในวันนี้นะคะ อยากจะหยิบยกพูดถึงหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ที่ยังคงมีความเชื่อเกี่ยวกับการล่าแม่มดอยู่นั่นเองค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมได้จากคุณตอมตาตึงค่ะ รายงานสดจากประเทศเยอรมนี คุณตอมตาตึง เชิญค่ะ
ค่ะ คุณตูนกระเชียงดิฉันตอมตาตึงค่ะ รายงานสดจากหมู่บ้านจัดงาวนะคะ และในตอนนี้นะคะ หมู่บ้านจัดงาวเนี่ยกำลังประสบปัญหาความชุลมุนวุ่นวายนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เกิดภัยแล้งแล้วก็เกิด แล้วก็เกิดปัญหาสัตว์ล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นจำนวนมากค่ะ และอย่างที่คุณตูนกระเชียงได้กล่าวไว้เมื่อต้นรายการนะคะ ว่าบ้านหมู่บ้านจัดงาวเนี่ยเขามีความเชื่อเกี่ยวกับการล่าแม่มดค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไป <laughs> ไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์กันนะคะ ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นค่ะ ไปค่ะ ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรคะ
อูดครับ
อ่า คุณอู๊ดคุณอู๊ดช่วยเล่าถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ไหมคะว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ค่ะ
เฮ้ย พืชผลอะไรที่ผมปลูกไว้นะคุณตอนนี้มันพานไม่ขึ้นไปหมดเลย สัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง ตายเรียบ
อ่าแล้วคุณอู๊ดคิดว่าสาเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรคะ
แม่มดไงคุณ คุณไม่เคยได้ยินเรื่องแม่มดหมู่บ้านผมหมอ ผมว่าตอนนี้มันต้องกลับมาสาบหมู่บ้านเราอีกแน่ๆเลยครับ
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นแม่มดล่ะคะ
เอ้า คุณแต่ก่อนนะนะหมู่บ้านเรามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นคนในหมู่บ้านน่ะเขาก็เลยคิดว่ามันมีแม่มด แล้วเขาก็ไล่ล่ามาเรื่อยๆ ใครที่เป็นผู้หญิงอะนะจะยิ่งโดนเพ่งเล็ง มีปานมีสัญลักษณ์อะไรตามตัว คุณยิ่งถูกมองว่าเป็นแม่มดเลย พอตอนนี้มันมันมีปัญหาแบบเดิมเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้แม่มดกลับมาอีกแล้วแน่ๆครับ ผม
จบ ไม่จบ ไม่จบหนูไม่ชอบพ่อหรอกพ่อทำอะไรพ่อไม่เคยสนใจอะไรหนูเลย
เลยอะถ่ายอะไรวะถ่ายอะไร
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราได้เจอกับคุณผู้ใหญ่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ใหญ่สุข
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ใหญ่คุณคิดว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย คุณจะจัดการยังไงคะ
ตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมคนอยู่ครับ แล้วก็จัดสถานที่ไว้กลางหมู่บ้านเพื่อพิพากษาแม่มด และคิดว่าจะจับตัวแม่มดได้ภายในเย็นนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดิฉันขออนุญาตเล่าย้อนสักนิดนึงนะคะ ว่าผู้ที่ส่งข่าวมาให้กับทางรายการ ก็คือลูกสาวผู้ใหญ่บ้านค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยมีความเชื่อและความคิดที่แตกต่างจากชาวบ้านคนอื่น ๆ เลยค่ะ งั้นเราไปถามเธอกันเลยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าชื่ออะไรคะ
เฟี้ยวเคี้ยวพดไม่ลดเลี้ยวแต่จริงใจ ค่ะ
ค่ะ คุณเฟียว คุณเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยหนูตั้งคำถามมาตั้งแต่หนูเด็กๆเลยค่ะพี่ว่าไอ้เรื่องแม่มดที่ชาวบ้านเขาพูดกันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คือหนูว่าอะไรพวกนี้มันมันดูไร้สาระอะค่ะพี่ อย่างเรื่องภัยแล้งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปเฉยๆ ส่วนสัตว์ป่าที่มันต้องล้มตายก็เพราะว่ามันทนอากาศร้อนๆแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เป็นพี่พี่ทนไหวไหมล่ะครับ มันเป็นหนูหนูตายดีกว่านะคะพี่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องแม่มดหรอกค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้มายืนอยู่ในบ้านของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเธอกันเลยค่ะ เอ่อขอโทษนะคะ อยากจะสอบถามว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ทุกคนเนี่ยเขากล่าวหาว่าคุณเป็นแม่มดค่ะ
แล้วคุณคิดว่าฉันควรจะดีใจไหมล่ะคะ กับการที่จะต้องมานั่งตอบคำถามอะไรแบบนี้ กับเรื่องที่มันไม่เคยพิสูจน์ได้เลยด้วยซ้ำ ต่อให้วันนี้ฉันจะบอกทุกคนว่าฉันเป็นหรือไม่เป็นแม่มด มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ในเมื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆก็คือคำตอบที่พวกเขาต้องการและพอใจที่จะเชื่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้ยืนอยู่ที่หน้าสถานที่ที่กำลังเตรียมการพิพากษาแม่มดกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ชาวบ้านทุกคนเนี่ยกำลังชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนเก่าคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการไล่ล่าแม่มดกันนะคะ ว่าเขามีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
<coughs> พวกเราก็จะรวมกลุ่มกันล่าจับตัวแม่มด โดยเราจะพิสูจน์ได้ว่าคนนั้นเป็นแม่มดหรือเปล่า ด้วยการจับโยนลงน้ำ ถ้ามันลอยขึ้นมาได้ก็แสดงว่ามันเป็นแม่มด ถ้าจมน้ำก็ถือว่าเป็นคนธรรมดา หรือบางทีก็จะมีการทรมานให้สารภาพ หากคนผู้นั้นเป็นแม่มดจริงๆ <coughs> การชี้ตัวแม่มดของเขาก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลุดรอดจากการโดนทรมาน <sighs> และเมื่อสารภาพผิดแล้วก็จะโดนนำตัวไปประหารกลางลานหมู่บ้าน ส่วนใหญ่จะประหารโดยการเผาทั้งเป็น <coughs>
ขณะนี้จะติดตามสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรต่อไป และไปพบกับคุณตูนกันเชียงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณรายงานข่าวสดจากคุณตอมตาตึงค่ะ อย่างที่เห็นกันว่าหมู่บ้านนี้ยังคงมีความเชื่ออยู่จากอดีตการการล่าแม่มดนะคะ การล่าแม่มดนั้นปรากฏในทวีปยุโรปสมัยยุคกลางหรือที่เรียกกันว่ายุคมืดค่ะ เกิดจากความเชื่อของคนยุคกลางค่ะ สมัยที่ทุกคนเชื่อในศาสนามากจนแทบจะแยกศาสนากับชีวิตประจำวันไม่ออกค่ะ ทำให้ศาสนาจักรมีอำนาจอยู่เหนือการเมือง เชื่อกันว่าพระเจ้ามีศัตรูคือซาตาน พวกพ่อมดแม่มดที่มีเวทมนต์คือกลุ่มที่ไปทำสัญญากับซาตาน ดังนั้นคนในสมัยยุคกลางจึงเกิดความหวาดกลัวและรังเกียจพวกที่มีเวทมนต์เอามากๆ คิดว่าถ้าไปสู้กับพวกพ่อมดแม่มดคนเดียวอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ จึงรวมกลุ่มกันไปปราบแม่มด จนเกิดเหตุการณ์ล่าแม่มดในที่สุดค่ะ การล่าแม่มดในยุคกลางเป็นที่นิยมอย่างมากโดยเฉพาะในโซนยุโรป ซึ่งมีการล่าแม่มดในประเทศฝรั่งเศส เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ตลอดจนเบลเยียม มีเหตุการณ์ล่าแม่มดครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในยุโรปเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงและเป็นที่น่าจดจำที่สุด คือเหตุการณ์การไต่สวนคดีแม่มดแห่งซาเลม เกิดเมื่อประมาณ สามร้อย ปีที่แล้ว ณ เมืองซาเลม รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยกลุ่มผู้อพยพพิวริตันอังกฤษ มีโบสถ์เป็นศูนย์กลาง เหตุการณ์ความโหดร้ายเริ่มขึ้นเมื่อเบ็ตตี้แพริสเริ่มมีอาการชัก ส่งเสียงกรีดร้อง โวยวายว่าถูกเข็มแทง และเจ็บตามร่างกาย ตามมาด้วยอาบิเกลวิลเลียม และแอนแพทนัม เด็กสาวอีกสองคน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้หมอ และบาทหลวงวิตกกังวล และด้วยความที่ผู้คนสมัยนั้นยังไม่มีความรู้ความเข้าใจด้านการแพทย์ และด้านจิตวิทยาเพียงพอ จึงสรุปได้ว่าเด็กทั้งสามคนนั้นถูกสาปแช่งจากแม่มด เมื่อแพทย์และบาทหลวงสรุปได้ว่าเด็กสาวทั้งสามโดนคำสาปจากแม่มด ปฏิบัติการล่าแม่มดจึงเกิดขึ้น โดยให้ทั้งสามชี้ตัวผู้ต้องสงสัย อีกทั้งบาทหลวงก็บีบบังคับให้เด็กผู้หญิง กล่าวหาพวกผู้หญิงที่ไม่เข้าสังคมไม่ค่อยได้ เริ่มจากซาร่ากูดหญิงขอทาน ซาร่า ออสเบิร์น หญิงชราที่ป่วยจนไม่ค่อยได้เข้าโบสถ์ และทิทูบา ทาสหญิงผิวดำจากบาร์เบโดส ถูกกล่าวหาว่าสอนวิชาแม่มดและใช้มนต์ดำ จากการชี้นำของบาทหลวงทำให้เด็กๆเริ่มไล่ชื่อหญิงสาวในเมืองมาทีละคน เจ้าหน้าที่ก็เริ่มสอบสวนไปแต่ละบ้านในทีละหลัง ชาวเมืองเกิดความหวาดกลัว ต่างคนต่างพากันชี้ตัวแม่มดเพื่อให้ตัวเองพ้นความผิด ท้ายที่สุดผู้คนก็ใช้การล่าแม่มดเป็นเครื่องมือในการกล่าวหาและกำจัดคนที่แตกต่างจากตนเอง คนเร่ร่อน ไปจนถึงคนที่ตัวเองเกลียด มีผู้ถูกจับข้อหาเป็นแม่มดทั้งหมดร้อยกว่าคน มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาไต่สวนโดยเฉพาะ และบัญญัติให้การแม่มดเป็นความผิดร้ายแรงถึงขั้นโดนประหาร ด้วยการแขวนคอ โดยการพิจารณาคือใครที่สารภาพและซักทอดไปจนถึงคนอื่นว่าเป็นแม่มดได้นั้นจะได้รับโทษเพียงเล็กน้อย และใครที่ยืนยันว่าตนบริสุทธิ์แต่ไม่มีหลักฐาน ก็จะถูกทรมานอย่างหนัก เรื่องราวความโหดร้ายดำเนินไปจนกว่าผู้ว่าการรัฐวิลเลียม ฟิปทราบข่าวจึงสั่งระงับศาลพิเศษและตั้งศาลสูงสุดแห่งใหม่ขึ้นมา เมื่อเดือนพฤษภาคมปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ผู้ถูกไต่สวนทุกคนได้รับการตัดสินให้ไม่มีความผิดและถูกปล่อยตัวไป จนสิ้นเดือนมีนาคม ผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่มีใครถูกคุมขังแล้ว การไต่สวนล่าแม่มดแห่งซาเลมจึงได้ปิดฉากลงไปในที่สุดค่ะ การล่าแม่มดในอดีตได้ส่งผลต่อการพัฒนาทางด้านการปกครอง การเมือง และเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ในทางด้านการปกครอง เมื่อก่อนสังคมชายเป็นใหญ่ มีการกีดกันผู้หญิง จำกัดพื้นที่ของผู้หญิง เพื่อลดทอนความเป็นผู้นำของเธอ หากผู้หญิงคนใดมีการศึกษา หรือเป็นที่พึ่งทางด้านสติปัญญาให้กับผู้อื่น หรือโดดเด่นเกินจนไปบดบังรัศมีของผู้ชาย ก็จะโดนกำจัดเพื่อรักษาความคิดความเชื่อของผู้คนเอาไว้ ในด้านการเมือง ผู้หญิงและผู้ชายไม่เท่าเทียมกัน ทำให้ไม่สามารถเข้ามามีบทบาทด้านสังคมได้ อีกด้านหนึ่งก็คือ การจำกัดการพูดอย่างเสรี ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงในการแสดงออกความคิดเห็นมากกว่าผู้ชาย หากความคิดต่างก็จะโดนมองว่าแปลกประหลาด หรือมุมหนึ่งก็เพื่อเป็นการกำจัดคนเพื่อจัดระเบียบอำนาจการปกครอง สิ่งใดซึ่งท้าทายต่ออำนาจทางการเมือง เมื่อนั้นก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ในด้านเศรษฐกิจ คือการกำจัดผู้ที่มีความคิดแตกต่างไปเพื่อผลประโยชน์ ตั้งข้อกล่าวหาเพื่อขจัดคนที่เห็นเป็นอื่นออกไป หรือผู้ที่อยู่เพียงผู้เดียวเพื่อต้องการทรัพย์สินและนำมาแบ่งปันกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ขณะนี้เราได้รับการรายงานสดจากคุณตอมตาตึง เดี๋ยวเราจะกลับไปดูสถานการณ์ล่าสุดของหมู่บ้านกับคุณตอมตาตึงกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะ เกิดเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะคะ เมื่อผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยได้หายตัวไปพร้อมกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยได้กำลังตามหาอยู่แต่ก็ยังไม่พบค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้ไปทราบข้อมูลจากหมู่บ้านมานะคะว่า คุณเฟี้ยวเคียวขดไม่ลดเลี้ยวแต่จริงใจ และคุณโรยลาทูเดแลมทูเดซีเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากๆแล้วนะคะ แต่ชาวบ้านเนี่ยคิดว่าคุณเฟี้ยวเคี้ยวคดไม่ลดเลี้ยวแต่จิตใจเนี่ยเขาส่งข่าวมาให้กับทางรายการเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะรับความช่วยเหลือจากคนภายนอก และเมื่อทางรายการเนี่ยได้เข้ามาทำข่าวเนี่ยทั้งสองเลยได้โอกาสนี้ในการหลบหนีไปค่ะ ร้ายมากๆใช่ไหมคะ ค่ะ
ขอบคุณการรายงานสดจากคุณตอมตาตึงค่ะ จากสถานการณ์ที่ข่าวกล่าวไปข้างต้น คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปัจจุบันก็ยังคงมีการล่าแม่มดอยู่ค่ะ แต่พอยุคสมัยและผู้คนที่เปลี่ยนไปทำให้วิธีการล่าแม่มดนั้นแตกต่างจากในอดีต ในปัจจุบันนั่นก็คือการประจานลงในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงเรื่องราวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์ ด่าทออย่างเสียหาย เป็นพฤติกรรมศาลเตี้ยที่ไม่ต้องลงแรงอะไรมาก ขอแค่มีคีย์บอร์ดกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถล่าแม่มดได้แล้ว เหตุการณ์การล่าแม่มดในยุคใหม่นั้น พบได้ทั่วไปเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวัน หากมีความเห็นที่แตกต่าง ก็จะเป็นความคิดเห็นที่เป็นลักษณะในการวิพากษ์วิจารณ์ อย่างที่เราคิดกันว่าการล่าแม่มดได้หายไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็ยังคงมีการล่าแม่มดอยู่ เพียงแต่เรานั้นไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำนั้นก็โหดร้ายไม่ต่างจากการล่าแม่มดในอดีต ดิฉัน ตูนกันเชียง ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ